Under the tree and find a place to sleep. And that's how we will survive.
What did they say?
เลิศหอกลับปากฉ่ำมากเลยค่ะ เย้ ตามกลับ เอาให้อะไรอ่ะ ไอติมหมอ
ฮะพี่สุหายไปไหน I want ice cream too. นี่ยืนนี่แหละ Oh, I'm live, sorry.
ยิ้มค่ะ ยืนค่ะ ด้านหลังยืนด้านหลังยืน
เสียสละ
แม่ไหม
แล้วก็นี้ก็เลยครับ
นะ
เห็นครับ โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
Wait, I'm coming back soon. I have to do picture.
น้องๆนี่ใครเอาลูกอมไหมเอ่ย
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้า
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องเอาลูกอมน่าจะปากเหม็นที่สุดในโลก
เพราะว่ามันมุกมีนี่สเปรย์บนรถ
อันนี้เขาเขียนอะไร
ว่าแล้ว
เฮ้ยมะลิก็อยากกินไอติมอ่ะ ไม่มะลิเพิ่งมีไอติม
ฮะอ๋อ
ไม่กินเยอะแล้วไม่ต้องกินแล้วมั้ง
อร่อยมาก
เหรอ
แต่ละคนมีหมายเลขเลยคุณป้าเลย
เดินไปก็เลี้ยว
เมาบอยสนุกสนาน ส่งเสียงมา โอนะเป็นลาวสามสี่นะ
อย่าแกล้ง
สามสี่
หวานโคตรโคตรหวานอร่อยอ่ะ
มะลิไปฉี่ก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะโดน
มะลิสนใจฉี่ในรถไหม
ไม่
ด้านหลังนะคะ
Babe, I need to pee.
ยัง
I cannot.
You give me your phone and then you วิ่งเลย
ได้เขายังถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันใหม่
ทุกคนเป็นไง
นี่เอาให้มันสนุกสนาน
No, I'm not try again. Finish.
ภาพนิ่งหนึ่งวิดีโอหนึ่งนะคะ
มาเลย